ทำกันไม่เป็นหรือไงวะ แค่มึงกดเนี่ยครับ เลขสามเนี่ย เออ เนี่ยสามเนี่ยครับสามเนี้ยสามเนี้ย เออ กด shift ไปครับจะเออ มันกลายเป็น เออ เป็น เออ sharp นะฮะ มันก็เขียนไปว่า verify ครับ VerifyMember อย่างเงี้ยครับ เออ มันก็เขียนไปดิมันก็เขียนไปดิครับ ก็ไข่ ไข่ เอ่อ ไข่ เอ ดับเบิลยู เออ เออ เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เออห้ากระบอก ห้าสิบทูเออ อะไร เท่าไหร่ร้อยแปดสิบอ่ะ ร้อยแปดสิบทู ทู ครับ อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้ ไม่เขียนกัน บ้าเปล่า นะฮะ ก็นะฮะ ก็ เออ คือคราวที่ไอคลิปเมื่อกี้ เออ คือว่าไอคนที่ไม่ดูเฟซปลอมเฟซจริงนะฮะ ไปแล้วนะครับ <laughs> พอมาดูเพิ่งมาสังเกตตัวเองนะฮะว่า คือไอ้กลุ่มเนี้ย <laughs> ไอ้คนที่เป็น VerifyMember ก็ไม่เขียนอย่างนี้นะครับ รู้ไหมฮะว่าเจ้าของ เอ่อ เจ้าของกลุ่มเนี่ยเขาเขียนอย่างเงี้ยเพื่ออะไรนะเขาเขียนเพื่อว่าเวลาคุณเขียนไปว่า VerifyMember เนี่ยนะฮะ หาก่อน สักที่เนี่ย เออ นะ เวลาคุณแท็กไปอย่างเงี้ยครับ เวลาคุณกดไปที่ VerifyMember เนี่ย มันจะขึ้นเป็นโพสต์ที่เขียนแท็กแบบเดียวกับเราอะอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ สมมุติเขียน verify อย่างงี้นะครับ พอ พอสมมติสมมติเขาขาย เอ ดับเบิลยู อย่างเงี้ย แต่เราเสือกต้องการ ไอ เอ็ม ไอ อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วกดเข้าไปดูในนี้นะครับว่า เฮ้ย มันมีคนขาย ไอ เอ็ม ไอ ปะวะ เออ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ VerifyMember นะฮะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คนนะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง คนอย่างนี้นะฮะ ต้องเขียนด้วยนะครับว่า sharp แล้วก็ VerifyMember นะฮะ อย่า space นะครับ หายไปเลย Verify เอาหำหำพร Verify Member มันไม่แท็กให้ครับ เพราะฉะนั้น ต้องทำอย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะแท็กให้นะครับ มา นะครับ นะ นะครับผมนะฮะ ก็ต้อง <coughs> เวลา เอ่อ เวลามีใครโพสอะไรเนี่ย ก็จะได้รู้ข่าวสารกันได้นะฮะ ว่าคนไหน verify แล้ว คนไหนยังไม่ได้ verify นะ แบบว่า สมมติว่าแบบมีคนแท็กเงี้ย แต่พอกดเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงเนี้ย ที่รายชื่อที่ยืนยันตัวแล้วอ่ะ เฮ้ย มันไม่มีไอ้ห่ำนี่นี่ว่า เฮ้ย มัน มันมั่วแล้ว อืม นะครับ แจ้งแอดมินนะครับ แอดมิน แอดมินอยู่ไหนครับ แอดมิน เออ บอก อ่า พี่ครับ อืม พี่ครับ มีคนแอบอ้าง ชื่อ อาเบะ ครับ เฟซมัน เฟซ <laughs> เออ ก็เขียนไปครับ ก็ให้เดี๋ยวแอดมินเนี่ยว่าเตะออกกลุ่มเองครับ คนโกงอะไรอย่างเงี้ย คนโคตรโกงมันไม่ดี อะไรอย่างงี้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีครับ เอาเป็นว่ามึงอย่าลืมเขียน VerifyMember แล้วกันนะครับ เห็นแล้วเศร้านะฮะ เขาอุตส่าห์โพสให้เขียนไม่เขียนกันนะครับ อืม ไปแล้วครับ อีอี เทพเทพ ซ่าซ่า บ๊ายบายครับ ผูกพานผูกพาน บุ้งบุ้งบิงบิง แปรแปร